รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ก็ วันนี้นะครับก็เป็น วันที่สิบหกนะครับ กันยายนนะครับผม ก็ นกที่ผมผสมนะครับเจ้ามดง่ามกับ แม่สายมาเลนะครับ ก็ออกไข่นะครับใบเป็นครอกที่สองนะครับ นี่ก็ออกไข่มา หนึ่งใบแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเอาลูกออกมาได้ หกวันนะครับพี่น้องครับ หกวันเจ็ดวันนะครับแม่ก็ไข่ไข่แล้วนะครับไข่ครอกที่สองแล้วนะครับ ก็ เพิ่งจะไข่ใบเดียวนะครับใบเดียว มาลุ้นดูนะครับว่า ครอกนี้จะไข่กี่ใบนะครับ นั่นนะครับไข่อยู่ใต้ท้องนะครับเมื่อกี้ก็นั่นนะครับไข่ อุ๊กอุ๊กนะครับ ครับก็ไม่ไปรบกวนเขานะครับเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ไข่แล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่า จะไข่กี่ใบนะครับครอกที่สองนะครับ ครับผมก็ ครอกแรกผมก็ป้อนเองนะครับป้อนเองตอนนี้ก็เริ่มจะจิกอาหารแล้วนะครับ ครอกที่สองก็กำลังจะตามมานะครับ ก็ถ้าเข้าคู่ได้ดีแบบนี้มันก็ไม่นานนะครับพี่น้องครับก็ก็ไข่เรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็มาให้ดู ลูกนกนะครับการเพาะพันธุ์นกของผมนะครับจะมดง่ามนะครับเพาะง่ายๆนะครับในกรงเลี้ยงนะครับพี่น้องครับในกรง นะครับก็ได้ลูกมาครอกที่สองแล้วนะครับ กำลังออกมานะครับไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงรอติดตามดูต่อไปนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ